เฉลยคู่อ่างครับ แต่บ่ฮู้ว่าอ่างกี่คำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอเบิ่งในอันนี้ วันนี้มาเช็คนกให้เพิ่นครับ ตอนนี้เอาส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าเพิ่นเอาไว้ นี่ครับ นกหัดครับนกหัด เลยเฉลยบางสิบตัว ครับ โยนคู่ครับตัวเนี้ยครับ ขันโยนคู่ครับ ขาไม่ตายมีเดินครับ นะครับผม มาครับ คู่อ่าง อ่ะจังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากอาจารย์หลายๆท่านเนาะครับเนาะ นะแล้วผมขออนุญาต คลิปนี้เอาไว้สักก่อนครับ เดี๋ยวล้อ ไปไม้ไม้ครับ สนับปีกนะพี่น้องโอ้สนับปีก ครับสนับปีกไหม สนับปีกที่ที่